สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ พาเพื่อนๆมาชม ไม้ประดับแขวนนะคะ อันนี้คือต้นของปีกนางฟ้านะคะ ถ้าอยู่ในร่มสีเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ยาวนะคะ อันนี้ เป็นปีแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ยาวมากๆ เดี๋ยวก็จะตัดปักชำใหม่นะคะอันนี้คือการที่อยู่ ในร่ม ในเรือนเพาะชำนะคะ ก็จะได้สีดำๆขุ่นๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ นี่คือปีกนางฟ้านะคะ ถ้าอยู่ในร่ม สีเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดู สีที่แตกต่างนะคะ นี่ค่ะ อันนี้อยู่ในที่ นั่งเล่นของ แขกผู้มาเยือนก็ จะเป็นสีนี้นะคะ แต่อันนี้แดดไม่ส่องนะคะ แต่เขาก็จะมีสีที่อากาศถ่ายเทได้ดี สีเขาก็จะเปลี่ยนไปนะคะ เป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นสีที่อยู่ในร่มนะคะ ส่วนอันนี้บ้านพยอมก็จะเอามาตาก ผึ่งลมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปักชำกันนะคะ การขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะคะ ตอนนี้บ้านพยอมก็ไปตัดเอาจาก กิ่งที่ห้อยระยะลงมาแบบนี้นะคะ ก็มีทั้งที่อยู่ในร่มแล้วก็อยู่กลางแจ้งแต่ไม่ใช่ที่แดดจัดนะคะ ถ้าที่แดดจัดจะใบจะเป็นมันเงาวาวกว่านี้นะคะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะมาปักชำใหม่นะคะ ไปดูกันค่ะ แล้วก็ เด็ดเอาใบเขาออกแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะปักชำนะคะ ปักชำแล้วก็กดให้แน่นแบบนี้นะคะ ปีกนางฟ้า เป็นสมุนไพรด้วยนะคะ เป็นทั้งสมุนไพรเป็นทั้ง ไม้ประดับสวยๆแถมเวลาหน้าหนาวเขาจะ ออกดอกนะคะ แล้วก็ ดอกของเขานี้ถ้าโดน ความเย็นจัดจะพ่นไอหมอกออกมาเป็นคล้ายๆกับ ควันบุหรี่นะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็แปลกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการปักชำเดี๋ยวพอเขายาวหน่อยเขาก็จะห้อยลงมาเองนะคะ เราจะริดใบออกนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ จะ ปักชำแบบนี้นะคะ เป็นไม้ประดับที่สวยๆ แขวนตามซุ้ม ที่นั่งเล่น หรือตามระเบียงบ้าน ระเบียงขนำระเบียงกระท่อมนะคะ เป็นไม้ตกแต่งแขวนที่สวยงามนะคะ ขยายพันธุ์ก็ ง่าย แต่ มีแต่ด้วยนะคะ แต่ บางครั้ง ถ้าขยายพันธุ์ ไม่ดีก็ เน่าหมดเลยเหมือนกันนะคะ บ้านไร่วังพยอมก็เคยทำแล้วก็ประสบปัญหานี้มานะคะ คือ พอ ปักชำไปแล้วก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่าเพราะอะไร จะเป็นที่ว่า เราผสมปุ๋ยคอก มากเกินไปหรือเปล่า ทำให้ เขา อันนี้ไม่รู้ทางไหนทางทางก้านทางดอกแล้วนะคะ ทำให้เขามีความเค็ม มากเกินไปทำให้เน่านะคะ อันนี้ก็ ถ้าใครปลูกก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะเราไม่แน่ใจว่าการที่เราใส่ปุ๋ยนั้นปุ๋ยคอกลงไปนั้น ถูก ความเค็มความ มีเชื้ออะไรลงไปด้วยหรือเปล่านะคะ ก็ต้องระวังตรงนี้ ถ้าให้ดีก็ใส่ เชื้อ ไตรโคเดอร์มานะคะ ผสมลงไปในดินด้วยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพุ่มใหญ่หน่อยนะคะ เพราะที่ห้อยลงมาก็ ยาวแล้วเราก็ตัดให้ยาวนิดนึงนะคะ หรือเราจะปักก้านสั้นๆแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ปักลงไปก้านสั้นๆ มีแต่ก้านเลยนะคะ ไม่มีใบเลยนะคะ เราก็ปักได้นะคะ รอให้เขาแตกใหม่นะคะ ก็ต้องใช้ระยะเวลานิดนึง เราก็จะได้ขยายพันธุ์ต้นไม้สวยๆได้อีกนะคะ นี่ค่ะเป็นก้านที่เรียกว่ายาวเกินนะคะแล้วก็ สามารถที่จะ ปัก สั้นๆตัดให้สั้นแล้วก็ปักสั้นๆได้นะคะ การขยายพันธุ์ ก็ไม่ยากแต่ก็ไม่ง่ายนะคะ บางครั้งบ้านไร่ของพยอมทำเองก็ พลาดเหมือนกันนะคะคือ เน่านะคะ ยิ่งหน้าฝนนี้บ้านไร่ของพยอมชำทีไร เน่าหมดทุกครั้งเลยนะคะ อันนี้ที่พูดมาก็คือจากประสบการณ์ของตัวเองที่ ชำต้นไม้มาเยอะมากๆนะคะ แต่ มาเจอกับ ต้นอีกนะคะคือ ต้นปีกนางฟ้า ก็ทำให้ได้รู้จักว่าต้นไม้บางชนิด เขาไม่ชอบความแฉะ มากเกินไป หรือว่า ชื้น น้ำขัง อาจตายได้นะคะสำหรับ ต้นไม้ที่เราชำใหม่ๆและเป็นไม้อวบน้ำปีกนางฟ้านี่ก็เป็นไม้อวบน้ำอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะรดน้ำตั้งพัก ไว้ในเรือนเพาะก่อนนะคะ นี่ค่ะ ดูไม่น่าสวยเนาะ เดี๋ยวถ้าเขาแตกกอสวยขึ้นมาบ้านไร่ของพยอมจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ตอนนี้บ้านไร่ของพยอมก็ ปักชำ ปีกนางฟ้าเป็นไม้ประดับแขวนสวยๆ แล้วก็มีสรรพคุณทางสมุนไพรด้วยนะคะ ก็ได้หกกระถางนะคะไม่คิดรวมกับ อันเก่าด้วยนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาปักชำขยายพันธุ์ปีกนางฟ้าไม้ประดับสวยๆ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ